โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็มีเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันนะครับในการหาเงินเข้าสู่บัญชี Truemoney Wallet หรือว่าจะเป็นการเติมเงินมือถือนะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆกันเนาะโดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำในส่วนของเกมไพ่แคงหรรษานะครับผมเป็นเกมแนวเล่นไพ่นะครับผมแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่ใช่แนวการพนันนะมันเป็นการเล่นไพ่ที่เราไม่ต้องเติมเงินหรือเติมอะไรเข้าไปนะครับผมสามารถโหลดเล่นได้ฟรีเลยนะครับผมบน Play Store เนาะก็พิมพ์ไปนะครับไพ่แคงหรรษานะครับผมใน Play Store ก็จุดเด่นของเกมนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ว่ามันสามารถแลกรางวัลเป็น การเติมเงินมือถือของเรานะครับผมแลกเป็นของใช้นะครับหรือว่าจะแลกเป็นบัตร True Money ได้นะครับผมโดยการเล่นเกมนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับสามารถลองไปหาโหลดได้ที่ Play Store นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆนะครับดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีกับ การล็อกอินก่อนนะครับผมการล็อกอินเนี่ยจะมีอยู่ 3 ช่องทางให้เพื่อนๆได้เลือกล็อกอินกันนะครับผม ช่องทางแรกเนี่ยจะเป็นการล็อกอินผ่าน Line นะครับช่องทางที่ 2 จะเป็น Facebook แล้วก็ช่องทางสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการล็อกอินผ่านบัญชี Google นะครับก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกอินก่อนนะครับ นะครับผมก็หลังจากที่เราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับหน้าต่างนี้เลยนะครับผมเราจะมาอธิบายแต่ละ ส่วนของเกมนี้ก่อนนะครับเริ่มที่ส่วนแรกเลยเนาะเป็นส่วนของการแลกรางวัลนะครับผมการแลกรางวัลเนี่ยเราจะสามารถแลกได้ยังไงนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่ตรงคำว่าเชิญนะครับด้านซ้ายตรงนี้นะที่มันเป็นรูปผู้หญิงนะครับกดเข้ามานะครับมันก็จะมาโผล่กับหน้าต่างนี้เป็นหน้าต่างเชิญเพื่อนนะแล้วจะสังเกตเห็นปุ่มสีเขียวๆนะครับที่เขียนว่าแลกนะครับมันจะ เป็นในส่วนของการแลกของรางวัลนะครับผมโดยการที่เราเนี่ยจะแลกของรางวัลเนี่ยเราจะต้องมีแต้มนะครับผมสะสมคอยนะครับเขาจะเรียกว่าคอยนะเป็นเหรียญสีเหลืองๆตรงนี้นะครับผมก็จะได้จากการเล่นเกมนะครับหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับผมก็นี่นะครับการแข่งขันนี่นะ การแข่งขันตรงนี้เนี่ย นอกจากจะได้คอยแล้วนะครับผมยังสามารถลุ้นรับบัตรเติมเงินด้วยนะ มันจะเป็นทัวร์นาเมนต์ให้เราไปแข่งขันนะครับถ้าเราชนะในแต่ละรอบ เราก็จะได้รับของตามที่เขาเขียนไว้นะครับผมนี่มีประมาณนี้เลยนะครับ ลองไปกดสมัครเล่นกันดูได้นะโดยการสมัครเนี่ยก็จะมีทั้งใช้เหรียญทองนะครับหรือว่าเพชรนะก็ถ้าใครนะครับผมต้องการที่จะหาเพชรฟรีๆ30เพชรเนี่ยก็สามารถกดเพชรฟรีตรงนี้ได้นะ แล้วก็แชร์ไปยังหน้าฟีดนะครับผมมันก็จะได้เพชร30เพชรเนี่ยเด้งเข้ามาที่ตัวของเรานะครับหรือไม่นะครับถ้าใครอยากได้รับเพชรฟรีอีกหนึ่งช่องทางก็กดมาที่เชิญตรงนี้นะครับมันจะมีช่องให้กรอกรหัสโค้ดอยู่นะครับผมก็ให้กรอกรหัสโค้ดตามนี้เลยนะครับ เราก็จะได้รับเพชรฟรีอีก1ช่องทางเนาะโอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูในส่วนของการแลกของรางวัลก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับผมระบบแลกของรางวัลนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีคอยอยู่ประมาณ 6,800 นะครับตีเป็นเงินเนี่ยก็ประมาณสัก68บาทนะครับ 1,000 คอยเนี่ยมีค่าเท่ากับ10บาทเนาะการแลกของรางวัลเนี่ยมันก็จะมีอยู่3หมวดนะครับหมวดแรกเนี่ยจะเป็นหมวดเติมเงินมือถือนะครับหมวดที่2จะเป็นหมวดการแลกบัตร True Money แล้วก็หมวดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการแลกของรางวัลที่ จัดส่งให้เราทางไปรษณีย์นะครับเดี๋ยวพามาดูอันสุดท้ายก่อนมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยเป็นพวกโทรศัพท์มือถือเป็นพวกของใช้อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าหมวดนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้คอยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมก็ไม่แนะนำเนาะในส่วนของหมวดนี้ เราก็จะมาดูหมวดแรกกันก่อนนะครับเป็นหมวดการเติมเงินมือถือนะครับผมการเติมเงินมือถือนะครับก็ขั้นแรกนะครับให้เรากรอกเบอร์มือถือที่เราจะเติมก่อนนะเดี๋ยวผมจะแลกให้ดูเลยนะครับ นะครับผมหลังจากที่เราทำการกรอกเบอร์มือถือของเรามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกค่ายมือถือนะครับก็ให้เราเลือกค่ายมือถือที่เราใช้อยู่เลยนะของผมใช้เป็น AIS นะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ 6,800 แต้มใช่ไหมมันสามารถแลกอัน50 บาทได้นะครับผมมันใช้ 5,000 แต้มนะเราก็กดไปเลยนะครับถ้าเราจะแลกกดมา ปั๊บ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาแล้วก็กดส่งนะครับผมแล้วก็นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันเป็นสีเทาๆเนี่ยก็คือมันหมดนะครับผมก็มันจะรีเซ็ตทุกๆวันนะครับตอน 9 โมงเช้าเนาะก็ ให้ถ้าใครอยากจะแลกนะครับก็แนะนำให้แลกตอน 9 โมงเช้านะครับมันจะรีเซ็ต ของรางวัลนะครับ นะครับผมมันก็จะขึ้นว่ายินดีด้วย คุณได้ส่งคำขอไปแล้วนะครับระบบจะทำการดำเนินการภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเคยทำการแลกมาแล้วนะครับผมครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับนี่นะครับผมจะเป็นการแลกที่ผมเคยแลกมาเนาะผมก็แลกมาเมื่อวานนะครับผมแลกไปจำนวน100 บาทนะครับผมก็ได้รับจริงนะครับภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมงนะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถลองสมัครไปเล่นกันดูได้นะเกมนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมแล้วอีกอย่างก็คือเราสามารถเล่นได้ฟรีโดยไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ นะครับตอนนี้คอยของผมก็หักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือจำนวน 1,800 นะครับนี่นะครับจะเป็นประวัติการแลกของผมนะที่ผมเคยทำการแลกไปนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนที่2เนี่ยจะเป็นการแลกบัตร True Money นะครับสำหรับใครนะครับผมที่ใช้ True Wallet อยู่เนี่ยอยากแลก True Money เข้าไปเติมตังใน True Wallet เนี่ยก็สามารถมาแลกในหมวดนี้ได้นะครับผมโดยการแลกขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่150 True นะครับผมบัตร True 150 ก็จะใช้แต้มอยู่ที่ 15,000 นะครับ 15,000 นะครับสูงสุดก็ 1,000 บาทนะครับประมาณนี้นะสำหรับระบบแลกนะครับ และนี่นะครับผมก็เป็นหลักฐานนะครับหลังจากที่ผมทำการกดแลกไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมใช้ระยะเวลาไม่ถึง1นาทีนะครับผมเงินเข้าแล้วเนาะจำนวน50 บาทนะครับรู้สึกว่ามันจะเป็นระบบเติมเงินแบบอัตโนมัติหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะก็โหเนี่ยนะครับเงินเข้าไวมากเลยนะครับก็เนี่ยนะครับ คุณได้รับการเติมเงินจำนวน 50 บาทแล้วนะครับผม ค่อนข้างที่จะรวดเร็วทันใจมากเลยนะครับ อย่าลืมไปโหลดเล่นกันนะเพื่อนๆ เกมนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ได้เงินจริงนะครับ นี่นะครับหลักฐานนะ นะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนาะผมก็ขอฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะครับไพ่แคงหรรษานะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะมันได้รับเงินจริงๆแล้วก็ได้รับไวมากเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจลองโหลดไปเล่นกันดูได้นะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับผมถ้าใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ